ก่อนนะก่อน
โอ้กอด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 พ่อโอ้ไปกอดกอดพ่อนะโอ้ย
มามาสิ มามามา โอ้ อืม
ไม่มีนั่น
ไม่ถึงไม่ได้เลย
ฮะอะไรนะ
ก่อน
ไม่ไปกิน
แม่
ไม่เลย
อื
ไปกอดก่อน
ม อืม
เห็นไหม
แม่ไปไหน
ไปไหนเนี่ย
นะ
แม่อยู่กรุงเทพพรุ่งนี้แม่มา แม่ไปไหนแม่คนนะ
แม่ไปไหนแม่
ไม่ไปอากับอาทีแล้ว
แม่ไปร้องเพลงอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
แม่ไปคอนเสิร์ต
แม่ไปคอนเสิร์ต คิดถึงโอ้พ่อบอนอนเนาะพูดนะ
หอมแก้มหน่อย อืมคิดถึงไหม คิดถึงมากไหม
มันเป็นไม่ถนัดเลยเนี่ย
ไม่นอนหลับเลย
ไม่ นอนหลับอะไรอันเนี้ย
กล้วยอันนี้
ไม่จะตื่นเลย
ตื่นเลย
หาว่าเลยเนี่ย
รอพ่อเหรอ
ไปหาพ่อเลยเนี่ยไปแล้ว
รอพ่อเหรอ
อ๋อพ่อ
น้องเพชรอยู่ไหนอ่ะ
ไม่นอนหลับดู
เพชรนอนหลับอยู่อยู่ไหน
ในห้องเพชรนอนหลับอยู่ในห้อง
นอนหลับเหรอแม่
เพิ่งนอนคนนี้ยังไม่นอน
อืม อืม
คนนี้รอพ่อเหรอ
รอหนูรอพ่อเหรอ
หนูรอพ่อ
รอพ่อ
รอพ่อ
รักพ่อไหม
ไปที่
รักพ่อไหม
แล้วพ่อจะ
รักแค่ไหน รักเท่าไหน
ได้ไหม
เท่าฟ้า เกิน อืม
ไปไหนไปตลาดเหรอ เลี้ยวเลี้ยวมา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  เลี้ยวมาหาตา พลอย เออเลี้ยวมาเลี้ยวมา เหยียบ เดี๋ยวให้น้องขึ้นก่อน ให้น้อง
หน่อยนะ
เออให้น้องให้น้องให้น้องขึ้นก่อน
หาตาด้วย
จับดีๆ พี่พลอยเลี้ยวมาหาตา ไปตลาดทั้งสองคนเลยเหรอ ครับโอ้ยครับครับครับเนี่ยเนาะ จะเลี้ยวไปทางไหนมันถึงจะไม่ตกถนน เลี้ยวยังไง เออถูกต้องถูกต้องเก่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 งไป ยับ
พยาบาลกับดีๆนะ
เออพี่เพชรจับดีๆนะเพชรพี่บอกพี่พลอยบอกให้จับดีๆ พี่พลอยมองไปข้างหน้าสิลูก เอ้ย พี่พลอยจะไปไหน พี่พลอยจะไปไหน
ปิ้ว
พี่พลอยจะไปไหน พี่พลอยจะไปช้อปปิ้งเหรอ ฮะ พลอยจะ
ไปไม่รู้ว่าไปเอาเดี๋ยวขึ้นเรือ
ไปช้อปปิ้งไหน โอ้ยทางงานเพิ่นเนาะ ลากวิดีโอเอาเลยเอาไป เอาเปิดดิ เดี๋ยวตาเปิดก่อน น้องล่ะน้องล่ะ เปิด บอกตาก่อนว่าพลอยจะไปไหน
จะได้พอไปเซเว่น
โอ้ คือจะไปแต่เซเว่นแต่หัวหน้า
ผมรู้ว่าอยากไป เพราะว่าเขตเซเว่น ไปเขตเลย ไปไม่เปิดมาไง เปิดตรงไหนเนี่ย
รถมันเลอะนั่นน่ะ
เปิดแล้วเนี่ย
เปิดแล้ว
เปิด ตอนแรกเปิดยังไงเนี่ย
โอ้ก็เปิดให้แล้วนี่ไง โอ้ยหัวหน้า
เป็นอย่างนี้
ขับเป็นไหมนั่น
ไม่ใช่เป็น
เมื่อไหร่จะขับให้ขี่
ไปคือไม่เห็นว่าไปเลย
โอ้